สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ Motorway News วันนี้เราไปตามข่าวสารความคืบหน้า โครงการก่อสร้างมอเตอร์เวย์หมายเลข 6 สายบางปะอินนครราชสีมากันบ้างนะคะ มอเตอร์เวย์สายนี้ระยะทาง 196 กิโลเมตร ปัจจุบันก่อสร้างแล้วเสร็จ 30 สัญญา จากทั้งหมด 40 สัญญาค่ะ ส่วนงานระบบตอนนี้ก็เข้าพื้นที่ครบทุกด่านแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้มาสรุปกันหน่อยว่าตอนนี้เขาคืบหน้าไปถึงไหนกันบ้างค่ะ
มอเตอร์เวย์สายนี้มีด่านเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทาง 9 ด่านค่ะ สถานะปัจจุบันมีดังนี้ ด่านบางปะอินเคลียร์พื้นที่แล้วเสร็จ 95% อยู่ระหว่างงานทรายถมคันทาง 6.46% ด่านวังน้อยเคลียร์พื้นที่แล้วเสร็จ 100% อยู่ระหว่างงานทรายถมคันทาง 99.44% และงานดินตัดคันทาง 100% ด่านหินกองเคลียร์พื้นที่แล้วเสร็จ 96.81% อยู่ระหว่างงานดินถมคันทาง 26.92% ด่านสระบุรีเคลียร์พื้นที่แล้วเสร็จ 99.30% อยู่ระหว่างงานดินถมคันทาง 9.07% ด่านแก่งคอยเคลียร์พื้นที่แล้วเสร็จ 99.49% อยู่ระหว่างงานดินถมคันทาง 11.64% ด่านมวกเหล็กเคลียร์พื้นที่แล้วเสร็จ 96.99% อยู่ระหว่างงานดินถมคันทาง 1.84% และงานดินตัดคันทาง 16.68% ด่านปากช่องเคลียร์พื้นที่แล้วเสร็จ 91% ด่านสีคิ้วเคลียร์พื้นที่แล้วเสร็จ 95.54% อยู่ระหว่างงานดินถมคันทาง 33.33% และงานดินตัดคันทาง 47.54% ส่วนด่านขามทะเลสอเคลียร์พื้นที่แล้วเสร็จ 100% อยู่ระหว่างงานดินถมคันทาง 25.91% ค่ะ
เช่นเคยนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารความคืบหน้าโครงการก่อสร้างมอเตอร์เวย์สายใหม่ๆ ได้จากรายการ Motorway News ค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ